วันนี้เรามาเล่านิทานเรื่องหัวหมอเจอกันกับมิจฉาชีพนะศีลเสมอกันนะครับอ่ามันถึงคุยกันได้รู้เรื่องนะครับก็คือนะมันมีลูกค้าของเรานะลูกค้าเนี่ยมันก็จะมีหลายเกรดหลายแบบหลายประเภทลูกค้าประเภทที่ดีๆยกมือสาธุเลยแหละนะครับอ่าแทบอยากจะกราบเท้าไปเลยนะแต่มันจะมีลูกค้าประเภทหัวหมอประเภทหนึ่งมาหลอกถามราคาหรือว่าบางทีมาถามราคาที่เรานะก็จะบอกว่ามันแพงมันแพงอย่างเช่น ยกตัวอย่างในเคสนี้ลูกค้าอ่ามาที่ร้านเองนะเขาบอกว่าเขาจะเอารถไปทำเครื่องนะไม่ได้บอกว่ารถรุ่นไหนเอาไปทำเครื่องที่ร้านหนึ่งนะร้านนั้นเขาบอกว่า เสือลูกแหวน อัดก้านนะอ้าวว่าง่ายๆว่างานผ่าเครื่องในงบพันห้ามันเป็นไปได้เหรอเขาช่างเขาบอกพันห้านะแต่ไอ้ลูกค้าเนี่ยก็ตัวดีบอกว่าพันห้ามันแพงนะเพราะว่าไปเช็คอะไรตามแอปส้มแอปฟ้าแอปอลัมดำอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ในหลักสี่ห้าร้อยว่างั้นนะอ้าวนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันดับแรกเลยนะขอด่าไอตัวช่างก่อนเลยนะจัดให้ช่างเลยถ้าอยู่ใกล้อยากจะเวิร์ดกะโหลกเลยนะ มันจะมีอะไรที่ไหน นะราคามันจะถูกขนาดนั้นนะครับผ่าเครื่องในงบพันห้าเนี่ย นะครับพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นไปไม่ได้นะครับในกรณีที่เป็นรถอ่าไม่ว่าจะสองจังหวะหรือสี่จังหวะนะครับมันเป็นไปไม่ได้หรอกผ่าเครื่องนะครับทุกท่านนะเพราะว่าในการที่อ่าเรา ก็คร่าวๆราคามันได้อยู่นะครับเฉพาะซื้ออะไรในชุดผ่าเครื่องเนี่ยมันไม่พอทั้งสองจังหวะแล้วก็สี่จังหวะอ่ะจะเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อน อันดับแรกว่าเวลาที่เราทำการผ่าเครื่องออกมาเนี่ยนะ เมื่อผ่าเครื่องออกมาเนี่ยนะครับเราจะคว้านหรือว่าเปลี่ยนเสือสูบก็แล้วแต่นะอ่าแต่ที่แน่ๆงบประมาณเนี่ย นะ มันสูงอยู่แล้วนะเพราะว่าเราต้องคว้านหรือว่าอาจจะเปลี่ยนเสือสูบอ่าอะไรชุดฝาสูบล่ะถ้าเป็นรถสี่จังหวะชุดฝาสูบวาล์วเวิลซีลวาล์วก้านวาล์ว อ่าถ้าเป็นตระกูลเวฟยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย มีอะไรบ้างชุดโซ่ราวลิ้นยางกลิ้งยางกดถูกต้องไหมอ่าทีนี้นะ อ่าภายในเครื่องก็ต้องมีก้าน นะไอ้ก้านสูบไม่เท่าไหร่ไอ้ลูกปืนข้อเหวี่ยงสองตลับเนี่ยคุณจะไม่เปลี่ยนให้เขาเลย รู้ไหมว่าลูกปืนสองตลับไอ้ที่มันเป็นเบอร์ทับเนี่ยราคาต่อตลับ เอาแบบเทียมเทียมเกรดท้องตลาดเนี่ยตลับละเท่าไหร่ตลับละเท่าไหร่ นะครับทีนี้พอคุณทำเครื่องมาปั๊บอ่าพอคุณทำเครื่องนะคุณเป็นช่างคุณก็ต้องรู้แหละนะว่าผมพูดถูกหรือพูดผิดนะ กำลังอัดมันเพิ่มขึ้นเวลาผ่าเครื่องเสร็จอ่าทำเครื่องเสร็จกำลังอัดมันเพิ่มขึ้นปัญหาที่จะตามมาก็คือไอเนี่ย เนี่ยเนี่ย ไอ้วันเวคัทเนี่ยมันจะลื่นถ้าคุณไม่เคลียร์วันเวคัทมันสตาร์ทไม่ได้ อ่าปัญหาตามหลังมาไอ้แผ่นคลัตช์ด้วยนะบางทีสตาร์ทวืดเพราะแผ่นคลัตช์เพราะว่ากำลังอัดมันเยอะแต่ว่าอ่าก่อนทำอ่ะมันขับได้เพราะว่ากำลังอัดมันน้อยนะอ่าคันสตาร์ทมัน มันสามารถขับคลัตช์คลัตช์มาขับไอ้ one way one way ไปขับเพลาข้อเหวี่ยงมันขับได้เพราะว่ากำลังอัดมันน้อยแต่ตอนนี้กำลังอัดมันเยอะพวกนี้ลื่นจบนะครับจบข่าวเลยไหนจะประกงประเก็นไหนจะน้ำมันล้างไหนจะน้ำมันเครื่องอ่าทำเครื่องไม่เปลี่ยนหัวเทียนให้เขาหรือ นะครับอันนี้ขอซัดช่างก่อนนะ มีจรรยาบรรณในการซ่อมรถด้วยนะครับไม่ใช่ว่านึกอยากจะตัดราคาใครเขาก็ตัดตัดแล้วลูกค้าได้ผลประโยชน์ที่ดีผมก็ไม่ได้ว่า แต่งบพันห้า ในใจอ่ะเองจะเอาค่าแรงที่ไหนค่าอะไรมันยังไม่พอเลยขนาดของเทียมอ่ะยกเครื่องอ่ะนะครับพี่น้องนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะไม่รู้ว่าสำนักไหนแหละนะ ทีนี้กลับมาไอ้ที่ตัวหัวหมอบ้างอ่ากลับมาที่ไอ้ตัวหัวหมอบ้างไอ้ตัวลูกค้าเองนี่ก็ตัวดีเลยแหละนะบอกอ่าเสือสูบลูกสูบแหวนตามแอปเนี่ยราคาหลักร้อยนะครับอ่าในราคาหลักร้อยถ้าเองเก่งขนาดนั้นรู้ขนาดนั้นทำไมไม่ทำเองไปจ้างช่างช่างเขาไม่มีค่าแรงหรือยังไงฮะช่างเขาทำให้ฟรีเหรอ นะเขาไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มีปากไม่มีท้องไม่มีภาษีไม่มีค่าน้ำค่าไฟหรือไง นะครับอ่าอันนี้ฝากไว้ด้วยนะฟังนะลูกค้าหัวหมอทั้งหลาย เสือลูกแหวนนะเสือลูกแหวน คุณไปเอาตามแอปต่างๆคุณรู้ได้ไงว่าเอามาใช้แล้วมันจะจบคุณคิดได้ไงรู้ได้ยังไงว่าซื้อ เสือลูกแหวนในราคาหลักสี่ห้าร้อยแล้วมาใส่ประกอบมันจะขี่ได้ อ่า นะฟังดีๆทีนี้ในการซ่อมรถเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคว้าน หรือเปลี่ยนเสือสูบกระบอกสูบเนี่ยทั้งชุดเนี่ยนะอ่าทั้งชุดเนี่ยคุณจะเปลี่ยนไปเลยเนี่ยยี่ห้อไหนก็แล้วก็แล้วแต่นะอ่า คุณเปลี่ยนปั๊บไม่ใช่ว่ารถคุณมันจะสตาร์ทติด มันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนี่ วาล์วไม่เปลี่ยนหรือไงวาล์วเทียมเจอเจอวาล์วเทียมเข้าไปวาล์วละลายจบไหมขี่ได้ไหมอ่าถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนวาล์วเทียม นะบาวาล์ว ไม่เคลียร์เหรอ บูทวาล์วซีลวาล์วนะครับอ่าประกงประเก็นอย่างเงี้ยไม่เปลี่ยนไม่ใช้เหรอหรือว่าจะเอาตัวเก่าทากาวเอานะอ่าอันนี้สำหรับลูกค้านะอ้าวพอถอดออกมาถ้าเป็นตระกูลเวฟเนี่ยโซ่เราลิ้น ยางกลิ้งยางกด กระบอกดันโซ่คุณไม่เปลี่ยนหรือไง ฮะหรือว่าจะเอาเฉพาะเสือลูกแหวนมาสวมเข้าแล้วคิดว่ามันจะขับได้เลยเหรอ นะ ทีนี้ ฟังไว้ไม่ว่าจะเป็นช่างหรือว่าเป็นลูกค้าฟังไว้ดีๆการทำเครื่องปั๊บเนี่ย ลูกฟิต ลูกฟิตกำลังอัดดี มันก็ดูดอากาศเข้าไปเยอะพอมันดูดอากาศเข้าไปเยอะแต่ว่าปั๊มของท่านมันห่วยแตกอยู่แล้วเนี่ย ถามว่าปั๊มที่มันห่วยแตกอยู่แล้วเนี่ยมันจะจ่ายน้ำมันได้เพียงพอต่อปริมาตรอากาศไหมรถมันจะติดไหม ถามก่อนแค่นี้ นะครับไม่ใช่ว่า อยากจะคว้านแล้วคว้านเลยมันไม่ใช่คุณต้อง มองไปในมุมของปั๊มหัวฉีดด้วยนะมองไปในมุมของปั๊มแล้วก็หัวฉีดด้วย อ่าเครื่องฟิตแต่ว่าปั๊มห่วยหัวฉีด ไม่ได้เรื่องมันก็ไม่ติดติดได้มันก็เร่งวูบวูบวาบยาวไงเหยื่อทีนี้นะไม่ใช่ว่าช่างเขาจะไปโกงราคาคุณโกงราคาคุณนะครับ อ่าอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะไปมองแค่ว่าเอ้ยของตามแอปต่างๆมันถูกมันถูกถูกแล้วซื้อมาใส่มันใช้ได้กี่วัน ถูกแล้วมันขี่ได้ไหมนะครับถ้ารู้มากทำเองนะครับอย่าไปจ้างช่างเขาเลยนะครับถ้าทำชุดบนพันห้าเนี่ยสมมุติว่าทำชุดบนพันห้าช่างเขาก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะแทบจะไม่เหลือเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าในการทำชุดบนเนี่ยเสื้อลูกแหวนนะอ่ะ เอาราคาคร่าวๆเอาแบบถูกสุดๆเสื้อลูกแหวนเนี่ยตกประมาณ เจ็ดแปดร้อย อ่ะน้ำมันเครื่องอยู่ไหนกรองอากาศหัวเทียนนี่วาล์วสองตัวซีลก้านวาล์ว ประเก็นนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันล้าง ไหนจะค่าแรงเขาวิ่งไป ไปคว้านไปอะไรให้อีกอ่ะ นะครับถ้าถอดออกมาแล้วบ่าวาล์วสึกอ่ะค่าเกียร์บ่าวาล์วบ่าเท่าไหร่ นะครับอ่ามันไม่ใช่ว่าน้อยๆนะครับเงินพันห้ามันไม่พอเลยนะทำชุดบนนะในกรณีทำชุดบนพันห้าเนี่ย ถ้าคุณทำเองมันทำได้ถ้า save แบบสุดๆวาล์วเดิม ช่างก็จะพอเหลืออยู่สองประมาณสองสามร้อย นะครับแล้วถ้ามียางกลิ้งยางกดโซ่ในตระกูลเวฟนี่จบข่าวนะครับไม่พอครับ เงินพันห้านะครับบอกไว้ก่อนเลย อ่าถ้าเป็นรถหัวฉีดนี่ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยยิ่งเรื่องของปั๊มหัวฉีดนะครับอ่าไม่ใช่ว่าเอามาใส่แล้วรถมันจะสตาร์ทติดนะครับอ่าฝากไว้ด้วยนะครับดังนั้น อย่าเป็นคนชนิดที่ว่าเสียน้อยเสียมาก นะ อ่าเสียน้อยอ่ะเสียยากเสียมากอ่ะมันเสียง่ายๆอ่า พอทำไปขี่ไม่ได้ ต้องควักตังก้อนใหญ่เสียอีกรอบหนึ่งคุณถึงจะเอาหรือนะครับจ้างช่างรอบเดียวช่างที่มีคุณภาพช่างที่มีจรรยาบรรณนะครับจัดไปรอบเดียวให้มันจบๆนะครับทุกท่านนะเอาละคลิปนี้บนเท่านี้รำคาญมากๆเลยกับประเภทที่เข้ามาถามราคาอะไรเนี่ยถามแล้วก็เอาไปโจมตีช่างเนี่ย นะรู้มากทำเองนะซื้อเครื่องมือทำเองจะได้รู้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละคลิปนี้จบเท่านี้สวัสดีครับ